สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน งวดใหม่แล้ว งวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขยับมาหนึ่งวันทุกท่าน เนื่องจากวันที่หนึ่งสิงหาเป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ สรุปแล้วเดือนกรกฎาคมหวยออกสามงวดทุกท่าน หนึ่ง กรกฎาคม สิบหก กรกฎาคม แล้วก็ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ มาครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ได้หกกับเจ็ด มีหกลงไปล่างนะครับหวยออก ห้าสามศูนย์หกสอง งวดใหม่ของอาจารย์ได้ตัวเดิมนะครับ ก็คือหกกับเจ็ด ทุกท่านวิ่งบนล่างหกกับเจ็ด ตามนี้ครับ งวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ดทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของอาจารย์เกษม งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์มีเลขห้าเข้าตำแหน่งหลักร้อยนะครับหวยออก ห้าสามศูนย์ ทางเดินเลขของอาจารย์สองงวดหลังสุดไล่เรียงดูได้นะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา เด่นบนของอาจารย์ได้สอง หก แปดทุกท่านงวดใหม่ วันที่อยู่ด้านบนชัดเจนนะครับ ใครตามสูตรนี้ของอาจารย์ แคปหน้าจอเอาทุกท่าน สูตรของอาจารย์ได้สอง หก แปดครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดฝน งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ ผมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่ก็นำมาฝากทุกท่าน สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้สาม สี่ ห้า หกนะครับ สาม สี่ ห้า หก งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ แคปหน้าจอได้เรียงดูได้นะครับ แนวทางเด่นบน เลขเด่นสี่ตัวของแอดฝนครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดมุก งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขสามเข้าตำแหน่งหลักสิบ งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ สามสิบเอ็ดทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรของอาจารย์ได้สอง สาม ห้า ทุกท่าน สอง สาม ห้า แนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดมุกครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวบนล่างของแอดปลายทางของความฝัน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ อาจารย์ให้เลขศูนย์มาทุกท่านศูนย์ก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับหวยออกห้าสามศูนย์หกสอง ทางเดินเลขของอาจารย์เข้าอยู่นะครับทุกท่านแคปหน้าจอ ไล่เรียงดูได้เนาะพร้อมกับงวดใหม่ ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน เด่นบนล่างตัวเดียวของอาจารย์ได้เลขเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด ไปเก่งกันดูครับลุ้นกันดูเนาะ เจ็ดจะไปบนหรือว่าจะลงล่างจะอยู่ตำแหน่งไหนดี แนวทางของแอด ปลายทางของความฝันนะครับ ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดจิรนันท์ สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นสองตัวทุกท่านมาได้ทั้งบนและล่างงวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์นั้นได้หกกับเจ็ด มีหกลงไปล่างนะครับเพื่อออกหกสอง งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ตัวเดิมนะครับสูตรนี้ได้หกกับเจ็ดทุกท่านใครตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่แคปหน้าจอเอานะครับ ใบนี้จะเป็นใบที่สองนะครับใบนี้สูตรเด่นบนเลขเด่นสามตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลขศูนย์ เข้าตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ได้สอง สาม สี่ทุกท่านสอง สาม สี่ ชอบก็แคปหน้าจอเอา ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับ อีกใบหนึ่งครับใบนี้เด่นบน เลขเด่นสองตัว งวดที่ผ่านมามีเลขศูนย์เข้าตำแหน่งหลักหน่วยทุกท่าน งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์ได้สองกับสาม สองกับสามครับ อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็คือใบนี้ครับ เลขเด่นสองตัวบนล่าง สูตรนี้งวดก่อนมีเลขศูนย์ทุกท่านศูนย์ไปบนเนาะ งวดใหม่สูตรนี้ได้ ห้ากับหกครับทุกท่านห้ากับหก ตามนี้ครับแนวทางของแอดจิรนันท์ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหวานทุกท่านเด่นบนล่างเลขเด่นสามตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขศูนย์เข้าบนนะครับไปอยู่ตำแหน่งหลักหน่วยหวยออกห้าสามศูนย์ สถิติสี่งวดหลังสุดได้เรียงดูได้ทุกท่าน งวดใหม่ก็จะอยู่ด้านบน สามสิบเอ็ดทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรของอาจารย์ได้สาม สี่ ห้าทุกท่านสาม สี่ ห้า เด่นบนล่างของอาจารย์ตามนี้ครับไปเก่งไปลุ้นกันดูเนาะตัวไหนจะไปบนตัวไหนจะลงล่าง ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเลขเด่นบนเลขเด่นสามตัวรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมามีเลขห้าเข้าตำแหน่งหลักร้อยนะครับหวยออกห้าสามศูนย์ งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์ได้สามสี่ห้าทุกท่านสามสี่ห้า จัดไปครับใครตามสูตรนี้เลขเด่นบนเลขเด่นสามตัว มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนไม่ปักหลักของหลวงปู่ชัย สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นสามตัวนะครับก็จะมีศูนย์ สามแล้วก็เจ็ดทุกท่านศูนย์ สาม เจ็ด วันที่อยู่ด้านบนตรงนี้ เด่นบนไม่ปักหลัก อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลสอนอบนล่างครับได้เลขเด่นสามตัว สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์ สี่ ห้าทุกท่านศูนย์ สี่ ห้า เป็นข้อมูลบนล่างนะครับสอนอ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเกษตรนาย่าหนุ่มราชเทวีนะครับใบนี้เด่นบนเลขเด่นสามตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขศูนย์เข้าตำแหน่งหลัก หน่วยนะครับทุกท่านเข้าตำแหน่งหลักหน่วย สถิติหกงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน จัดไปครับ วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรของอาจารย์ได้สาม ขออภัยได้สอง สาม สี่นะครับสอง สาม สี่ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์เกษตรนาย่า หนุ่มราชเทวีไปเก่งไปลุ้นกันดูครับจะอยู่ตำแหน่งไหนตัวไหนจะมาวิน ถัดมาครับใบนี้ แนวทางหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนของอาจารย์เวียงพิงครับสูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นทั้งหมดสี่ตัว ก็จะมีสาม สี่ ห้า หกทุกท่านสาม สี่ ห้า หก ต่อมาครับสอนบนลูกรักแนวทางของแอดเจเน็ตครับเลขเด่นสามตัวของอาจารย์งวดก่อนนั้นมีศูนย์ เข้าตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับหวยออกห้าสามศูนย์ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่านสูตรของอาจารย์นั้นได้สอง สาม หกนะครับ สอง สาม หก สอนบนลูกรักของแอดเจเน็ตครับ อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ครับใบนี้สอนบนสูตรนี้ ของอาจารย์ได้สาม ห้า สองทุกท่านสาม ห้า สอง งวดที่ผ่านมาดูเหมือนว่าสูตรนี้ผมจะไม่ได้ลงให้นะครับ ใครตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่ก็แคปหน้าจอเอาทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางสอนบนเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์อินทรีพเนจร งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีสามเข้าตำแหน่งหลักสิบนะครับ งวดก่อนหน้านั้นมีศูนย์เข้าตำแหน่งหลักสิบ สองงวดหลังสุดไล่เรียงดูได้นะครับสถิติทางเดินเลขของอาจารย์ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่านสามสิบเอ็ดกคสองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรของอาจารย์ได้เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งครับ จัดไปครับใครตามสูตรนี้ของอาจารย์อินทรีพเนจร สอนบนของอาจารย์ได้เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นสอนบนเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์ว่านนเรศวร งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีศูนย์เข้าตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ทางเดินเลขของอาจารย์หกงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับงวดใหม่ ก็คือใบนี้ สามสิบเอ็ดกคสองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามทุกท่านงวดใหม่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับเด่นสอนบน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสอนอล่างของอาจารย์ทุกท่านงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มีเลขหกนะครับเข้าตำแหน่งหลักสิบหวยออกหกสอง งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรเด่นสอนอล่างของอาจารย์ได้สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับสาม สี่ ห้า เจ็ด จัดไปครับเด่นสอนอล่าง แล้วก็สอนอบนของแอดว่านนเรศวร ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบล่างเลขเด่นสี่ตัวของแอดละเด่น งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขหกนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้สาม สี่ ห้า หกทุกท่านสาม สี่ ห้า หก ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ใบนี้เป็นแนวทางของใบ แอด เค สิบสาม นะครับสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง งวดที่ผ่านมาก็คือสองใบฝั่งทางซ้าย หลักสิบของอาจารย์มีหกครับหลักหน่วยของอาจารย์มีสอง มัดรวมกันแล้วก็มีหก สองตรงๆทุกท่าน งวดใหม่ก็คือสองใบฝั่งทางขวานะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน คุณผู้ชมแคปหน้าจอแล้วก็ไปมัดรวมกันเอาเองนะครับ สิบล่างของอาจารย์ก็จะมีหก แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ทุกท่าน หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนหน่วยล่างของอาจารย์ก็จะมี สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ตามนี้ครับแนวทางของ by แอท เค สิบสาม มาต่อกันที่แนวทางศาลาพักใจทุกท่าน ปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอ งวดที่ผ่านมาเลขในตารางของอาจารย์มีสองกับหกนะครับลงไปล่างทุกท่าน ส่วนห้าสามศูนย์ของอาจารย์ไม่มีครับ ทางเดินเลขของอาจารย์สองงวดหลังสุดประมาณนี้ครับแคปหน้าจอ แล้วก็ไปได้เรียงดูได้เพิ่มเติมเนาะงวดใหม่อยู่ด้านบนทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน จัดไปครับ ข้อมูลฝั่งทางซ้ายของอาจารย์ครับเด่นสองกับสามด้านล่างก็เด่นเก้ากับศูนย์ชุดเบิ้ลอยู่ตรงนี้ ส่วนเลขในตารางของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ตัวเลขด้านบนของอาจารย์มีสองกับสี่ครับ ตรงกลางมีศูนย์ เก้า ห้าข้างล่างมีเจ็ดกับหกทุกท่าน สอง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก มัดรวมจับเข้าคู่กันดูนะครับ แนวทางของศาลาพักใจ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ